เป็นอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็น choice ให้นักเรียนเลือกบางทีข้อไหนถูกข้อไหนผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสองนะคะถูกไหม ถูกป่ะ ใครตอบถูกยกมือขึ้น สูงๆเลยดิ อ๋อโอเคโอเคที่ไม่ยกคือตอบตอบผิดเหรอ ข้อสามถูกหรือผิด ถูกหรือผิดคะ เอาชีทมาเปล่า ไม่ได้เอามาเก็บไว้แล้วถูกป่ะ ถูก ถูก ถูกนะคะตัว proofread คือจากสาม prime ไปห้า prime ตัวอื่นก็มีแต่ตัวนี้มันทำได้เยอะสุดนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ข้อสี่ถูกหรือผิด ผิดจริงๆแล้วคือ subunit อะไร ซิกมานะคะง่ายเนาะครูก็จะออกประมาณนี้เนาะ A B C D อะไรอย่างเงี้ยของครูจะออกเป็น choice สี่ choice ข้อละหนึ่งคะแนนนะคะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ข้อห้า ข้างหลังมีถ่ายรูปด้วย ข้อห้า ผิดมีกี่ชนิด ชนิดเดียวนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นในเซลล์ยูแคริโอต มีสามชนิดเนาะ อาร์ เอ็น เอ polymerase หนึ่ง สอง สามแล้ว ดี เอ็น เอ polymerase ในแบคทีเรียมีกี่ชนิด ดี เอ็น เอ polymerase ในแบคทีเรียมีกี่ชนิด สามเนาะหนึ่ง สอง สามนะคะ อย่าจำสลับกันถูกหรือผิด ถูก ดี เอ็น เอ เป็น circular ดี เอ็น เอ ในแบคทีเรียของเซลล์ยูแคริโอตเป็นยังไงคะ เนาะเป็นเส้นตรงนะคะเป็นเส้นตรงอันนี้จะเป็นแบบ circular เป็นวงแหวนนะคะ ถูกหรือผิด ผิดนะคะกรดอะมิโนตัวแรกอยู่ที่ปลายอะไรคะ ปลายอะมิโนนะคะด้านนี้ดังด้านนี้เงียบๆนี่ก็ก็ตอบถูกใช่ไหม ฮะ เงียบๆนี่คืออะไร ข้อนี้ตอบ ตอบถูกหรือตอบผิด ตอบ หมายถึงว่าทำถูกไหม ทำถูกหรือทำผิดทำถูกป่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเสียงเลยอะทำถูกหรือทำผิด ถูกเนาะถูกเนาะ ข้อแปดถูกหรือผิด ผิดพลังงานอยู่ในรูปอะไรคะเวลาสังเคราะห์โปรตีน ฮะ จี ที พี จี ที พี จี ที พี นะคะเราไปเปิดดูตอนเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนนะคะมีการใช้พลังงานเยอะแต่อยู่ในรูปของ จี ที พี นะคะ ข้อเก้า ถูกหรือผิด
ผิด ผิด
ผิด
เป็น translation
ต้องเป็น translation ครูว่าจะออกอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีหลอกๆแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้องอ่านดีๆนะคะ อันนี้เป็น transcription เนาะ Translation ถึงจะมีบริเวณ P บริเวณ A เนาะโอเคป่ะ แล้วครูจะออกสไตล์อย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีหลอกๆเหมือนกันนะคะนักเรียนก็อ่านดีๆนะคะ คือครูคิดว่านักเรียนจำได้หรือรู้บ้างครูเน้นๆย้ำๆในห้อง แต่บางทีมันจะเป็นสไตล์นี้นะคะ นักเรียนอ่านดีๆนะคะ ต้องเป็น translation นะคะ ข้อสิบ เมื่อมีการสร้างพันธะเพปไทด์เกิดขึ้น สายเพปไทด์จะต่อกับ tRNA ในในตำแหน่ง P ก่อนมี translocation ก่อนมีการเคลื่อนย้าย อยู่บริเวณไหน นี่ถูกหรือผิด ผิด อยู่บริเวณไหนคะ อยู่ที่ A นะคะ การสร้างพันธะเพปไทด์อยู่ที่ A พอ translocation แล้วถึงจะย้ายมาอยู่ที่ P แล้วเกิด hydrolysis เอาโพลีเพปไทด์หลุดออกจาก transfer อาร์ เอ็น เอ ที่บริเวณ P นะคะ แต่ว่าที่ต่ออยู่เกิด peptide bond การสร้าง peptide bond formation เกิดที่บริเวณ A นะคะ จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะคะ A B C D ของครู โอเคป่ะ โอเคไหม มีใครคิดที่เฉลยไปแล้ว มีใครได้เต็มมั่ง ยกมือขึ้น คนเดียวเลยเหรอ คนอื่นอายใช่ไหม เดี๋ยวเพื่อนแบบว่าคอมเมนต์ มีใครได้เกินครึ่งมั่ง หมดทั้งห้องเลยไหม มีใครได้เกินห้าไหมคะ แล้วที่ไม่ยกมือคืออะไรอ่ะ ฮะ เดาเดาผิด จริงมันเหมือนกับว่าก็ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่ามีแค่สอง choice แต่นักเรียนสอบมีสี่ choice นั้นเปอร์เซ็นต์ความถูกก็ลดลงไปอีกนะคะ บางทีเขาบอกว่าบางทีครูตรวจของบางอันน่ะ เต็มร้อยได้อยู่ยี่สิบกว่าเขาบอกว่าเวลาเขาทดลองให้ลิงทำอ่ะ ยังได้มากกว่านี้อีกข้อสอบ choice อ่ะ เคยเคยได้ยินป่ะ โอเค เรายังเหลืออีกสองเรื่องคราวที่แล้วคุณครูจบแล้วใช่ไหมคะ เรื่อง reverse transcription จบไปแล้วนะคะเนาะที่เป็นการเกิดกระบวนการ reverse transcription โดยไวรัสนะคะกลุ่มของ retrovirus ที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งบางชนิด แล้วก่อให้เกิดโรคเอดส์พวก เอช ไอ วี คือ retrovirus นะคะ แล้วก็จบไปแล้ว อีกเรื่องนึงที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือการควบคุมการแสดงออกของยีนนะคุณจะพูดเฉพาะที่เกิดขึ้นในเซลล์โปรแคริโอตนะคะ อะอะไรนะ ไม่สอนไม่สอน อยากเรียนเหรอ ไม่ออก เหลือ ELISA กับ พี ซี อาร์ ป่ะ ที่ไม่สอนนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่เลยเอาชีตมาไหมคะ เอาชีตมาป่ะ Gene expression นี่คือจริงจะสอนเรื่องการควบคุมการแสดงออกของยีนนะคะ การที่บอกว่ายีนนั้นเกิดการแสดงออก หมายความว่ายังไงคะ บอกว่า gene can be expressed หรือยีนเกิดการแสดงออกได้ หมายความว่าอะไร เออยีนนั้นเอามาใช้สร้าง messenger อาร์ เอ็น เอ ได้ แล้วก็รหัสพันธุกรรมที่อยู่บนสาย messenger อาร์ เอ็น เอ เอามาใช้สร้างเป็นโปรตีนได้ อันนั้นหมายความว่ายีนเกิดการแสดงออกได้ ยีน express ได้นะคะ หมายความว่า ดี เอ็น เอ ไอ้ข้อมูลพันธุกรรมที่เก็บอยู่ในรูปของ ดี เอ็น เอ นะคะ การเรียงลำดับเบสบนสาย ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยสามารถเปิดออกนะคะเกิดกระบวนการ transcription ได้นะคะ ได้เป็น messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะ messenger อาร์ เอ็น เอ ก็จะมีรหัสพันธุกรรมอยู่โคดอนจำได้ใช่ไหมคะ ไอ้โคดอนเหล่านั้นก็จะเป็นตัวกำหนดชนิดของกรดอะมิโนเพื่อสร้างเป็นโปรตีน อันนี้ก็หมายความว่ายีนนั้นเกิดการ express ได้คือสร้างเป็นโปรตีนได้นะคะ แต่นี้นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการสังเคราะห์โปรตีนนั้นมีการใช้พลังงานเยอะ ในรูปของ จี ที พี นะคะ เพราะฉะนั้นแม้แต่ในสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ พวกเซลล์แบคทีเรีย เซลล์โปรคาริโอตเนี่ยจะมีการควบคุมการแสดงออกของยีนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สร้างไม่เกิดการ express ของยีนทุกๆยีนเยอะๆเท่ากันเหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องการเยอะก็จะไม่สร้างเยอะนะคะ เพราะว่าการสังเคราะห์โปรตีนนั้นเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการควบคุมการแสดงออกของยีนนะคะ เพื่อที่จะมีการใช้พลังงานอย่างเหมาะสมนะคะ คือไม่เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานจนเกินไปนะคะ มันก็จะมีการกระบวนการควบคุมการแสดงออกของยีนนะคะรูปนี้ก็อธิบายถึงคือเป็นรูปที่แสดงถึงกระบวนการนะคะว่าจะมีการแสดงออกของยีนนั้นเนี่ยนะคะมีกระบวนการไหนบ้างที่มีผลต่อกระบวนการแสดงออกของยีนนะคะและถ้าหากว่ายีนนั้นเกิดการแสดงออกได้ เกิดการแสดงออกการแสดงออกได้ดี ก็จะมี product ของยีนนั้นเยอะ คือมีโปรตีนหรือเอนไซม์ที่เป็น product ของยีนนั้นเยอะนะคะนี่กระบวนการต่างๆที่มีผลต่อความเข้มข้นของ Product ของยีนก็มีหลายกระบวนการนะคะไม่ว่าจะเป็น transcription นะคะกระบวนการตกแต่ง อาร์ เอ็น เอ นะคะกระบวนการ translation หรือแปลรหัสนะคะแล้วก็มี post translational processing มีกระบวนการตกแต่งโปรตีนนะคะเพื่อให้อยู่ในรูปที่ทำงานได้ แล้วก็ยังรวมไปถึงกระบวนการ degrade หรือการสลาย messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะกระบวนการสลายโปรตีนนั้นทั้ง หก กระบวนการนี้เนี่ยมีผลต่อความเข้มข้นของโปรตีนที่เป็น Product ของยีนนั้นๆนะคะแต่ทีนี้นักเรียนคิดว่ากระบวนการไหนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการควบคุมการแสดงออกของยีน จริงๆมันมีทั้งหกกระบวนการหก process ที่มีผลต่อความเข้มข้นของ product ของยีนนะคะมีผลต่อความเข้มข้นของโปรตีนที่เป็น product ของยีนนั้นๆนะคะมีหกกระบวนการแต่ครูถามว่าขั้นตอนไหนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการควบคุมการแสดงออกของยีนเพื่อที่จะไม่ให้มีการสิ้นเปลืองพลังงาน เพื่อเซลล์จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไป คิดว่าควบคุมที่ขั้นตอนไหนดีที่สุด ในชีตมีไหมคะ ในชีตมีป่ะบนนี้มีบอกป่ะ คือแค่ไม่อยากคุยกับครูใช่ป่ะหรือไงคะ ขั้นตอนไหนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด transcription เพราะอะไรคะ ทำไมถึงมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการควบคุมที่ขั้นตอนแรก เพราะเป็นขั้นตอนแรก เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานในการสังเคราะห์โปรตีนอะไรแล้วแล้วค่อยมาควบคุมทีหลัง นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยควบคุมที่ขั้นตอนแรกเลยคือ transcription นะคะมันก็ บริเวณหรือว่ากระบวนการที่มีการควบคุมการแสดงออกของยีนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือขั้นตอนแรกคือกระบวนการ transcription นะคะคือกระบวนการอื่นก็มีเหมือนกันการควบคุมขั้นตอน translation แต่ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือ transcription นะเพราะว่ามันควบคุมที่บริเวณแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเซลล์จะไม่เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานในการสังเคราะห์โปรตีนแล้วค่อยมาควบคุมทีหลัง นะคะ นี้ก่อนที่จะไปดูการควบคุมการแสดงออกของยีนนะคะ มาดูถึงว่าการแสดงออกของยีนนั้นมีแบบไหนบ้างอันนี้เรียนมาบ้างยังคะเคยเรียนไหม การแสดงออกของยีนรู้แล้วนะหมายความว่าไงก็คือหมายความว่ายีนนั้นสามารถจะเปิดออกนะคะเกิด transcription เกิด translation สร้างเป็นโปรตีนได้นั่นคือเกิดการแสดงออกได้นะคะนี้การแสดงออกของยีนนั้นแบ่งออกเป็นสองแบบอันแรกคือ constitutive gene expression คืออะไรรู้ไหมคะ เป็นการแสดงออกแบบไหนรู้ไหมคะ constitutive แปลว่าอะไร ไม่รู้ใช่ปะ เคยเรียนไหม เคยเรียนปะคะ เคยปะ ไม่แน่ใจ เคยเรียนไหมคะ มันคืออะไรรู้ไหม constitutive gene expression คือรู้กับไม่รู้รู้ไหมคะ ไม่รู้โอเค เออตอบครูหน่อย แล้วคลาสอื่นนักเรียนก็ไม่คุยกับครูเลยเหรอคะ คุยกันเองแต่ไม่คุยกับครูไม่คุยกับอาจารย์กันเหรอคะ เหรอ นี่จริงๆเขาต้องการที่จะให้เปลี่ยนระบบการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนเนี่ย เป็นเหมือนเป็นศูนย์กลางคือให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นได้ตอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้คุย นี่ก็มีวันนั้นมีอาจารย์จริงๆเป็นหมอนะคะจริงๆก็ก็เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นหมอแล้วก็ไปทำงานที่อังกฤษแล้วก็มีลูกอาจารย์มีลูกสองคนก็เป็นหมอเรียนที่เคมบริดจ์หรือออกซฟอร์ดหมอเป็นหมอทั้งคู่เรียนที่อังกฤษลูกชายนะคะแล้วก็อาจารย์ก็เหมือนกับมาช่วยรัฐบาล ทำงานนะคะ ก็ช่วยการเรียนการสอนกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเอาวิดีโอมาเปิดให้ดูที่มหาออกนอกเรื่องนิดนึง มหาลัยที่อเมริกานะคะ ก็คลาสที่เป็นแบบพูดคุยอย่างเงี้ยนะคะ เป็น auditorium ที่ใหญ่มาก นักเรียนลงทะเบียนเนี่ยยังแบบยังไม่พอสำหรับนักเรียนลงทะเบียน เป็นห้องเป็นหอประชุมที่ใหญ่มากแล้วก็จะมีการถามตอบมีการพูดคุยกัน แต่มันจะเป็นเคสในในเรื่องของอาจจะเป็นพวกทางนิติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นคดีคดีอะไรขึ้นมา แล้วก็มีการดีเบต มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นการดีเบตเนอะแค่ถามว่าเรียนยัง เคยเรียนไหมรู้ไหมแค่นั้นเองเนาะนักเรียนยังไม่ค่อยอยากคุยกับครูเท่าไหร่ อ่ะงั้นมาดูว่าการเกิดการแสดงออกแบบ constitutive เป็นยังไงนะคะการเกิดการแสดงออกแบบนี้หมายความว่ามีการแสดงออกตลอดเวลานะ constitutive คือมีการแสดงออกตลอดเวลานะคะเพราะว่า product ของยีนเหล่านั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะอย่างเช่น อาจจะได้เป็นโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะหรืออาจจะเป็นยีนที่สร้างเอนไซม์นะเอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆนะอย่างเช่นใน glycolysis pathway นะนักเรียนทานอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปต้องมีการย่อย ได้เป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วเข้าสู่ glycolysis pathway เอนไซม์ต่างๆ พวกนั้นจะมีการแสดงออกตลอดเวลาเพื่อย่อยสลายน้ำตาลกลูโคสนะคะหรือใน ที ซี เอ cycle นะหรือ citric acid cycle นะคะพวกนี้ก็จะมีการสร้างเอนไซม์ใน ที ซี เอ cycle มีการสร้างตลอดเวลานะคะเพราะจำเป็นต้องใช้นะคะยีนเหล่านี้นะคะเรียกว่า constitutive gene คือยีนที่มีการแสดงออกตลอดเวลา หรือเรียกว่า housekeeping gene ก็คือยีนที่ดูแลบ้าน ดูแลเราดูแลสิ่งมีชีวิตต่างๆ คือเป็นยีนที่มีการแสดงออกตลอดเวลา เพราะ product ของยีนนั้นมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเซลล์นะคะแต่การแสดงออกของยีนอีกแบบหนึ่งมีการควบคุมนะคะจะไม่มีการแสดงออกนะคะจะมีการแสดงออกก็ต่อเมื่อจำเป็นต้องใช้ Product ของยีนนั้นๆ โอเคไหมคะ การแสดงออกของยีนมีสองชนิดเนาะ อันหนึ่งก็คือมีการแสดงออกตลอดเวลา เพราะว่า product ของยีนนั้นเซลล์จำเป็นต้องใช้นะคะเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องใน glycolysis pathway ใน ที ซี เอ cycle ใน fatty acid metabolism เป็นต้นนะคะแล้วมันต้องมีการแสดงออกของยีนเหล่านี้ตลอดเวลาเพราะเซลล์จำเป็นต้องใช้นะคะส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการแสดงออกของยีนที่ regulate คือมีการควบคุมนะคะยีนเหล่านี้จะไม่มีการแสดงออกตลอดเวลานะคะ Product ของยีนนั้นจะเพิ่มขึ้นจะมีการสร้างมากขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับว่าเซลล์จำเป็นต้องการจำเป็นต้องใช้ไหม นะคะ ถ้าหากว่าเซลล์จำเป็นต้องใช้นะคะ มันก็จะมีกระบวนการในการเหนี่ยวนำให้มีการสร้าง Product ของยีนนั้นๆ กระบวนการที่มีการเหนี่ยวนำให้สร้างคือ induction นะคะ induction หรือ induce คือเป็นการเหนี่ยวนำให้มีการสร้าง นะคะ เอนไซม์ที่มีการเหนี่ยวนำให้สร้างก็เรียกว่า inducible enzyme คือปกติไม่สร้าง แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์จำเป็นต้องใช้ มันก็จะสามารถเหนี่ยวนำให้สร้างได้ อีกอันหนึ่งนะคะในทางตรงกันข้ามก็คือ repress คือเป็นการกดดันหรือยับยั้งไม่ให้มีการสร้าง นะคะเอนไซม์ที่ถูกกดดันไม่ให้สร้างก็คือ repressible enzyme แปลตรงตัวนะคะ repress คือเป็นการกดดัน เป็นการยับยั้งไม่ให้สร้าง นะคะ นั้นแบบที่สองอันนี้ก็คือจะไม่ได้มีการแสดงออกตลอดเวลา เพราะว่า Product ของยีนนั้นเซลล์ไม่จำเป็นต้องใช้ นะคะจะมีการแสดงออกก็ต่อเมื่อเซลล์จำเป็นต้องใช้ ถึงจะมีการเหนี่ยวนำให้สร้าง อืมอันนี้ นี้ครูจะพูดถึงเฉพาะการควบคุมการแสดงออกของยีนในขั้นตอนของ transcription ซึ่งเป็นขั้นตอนแรก นะคะขั้นตอนแรกเพราะว่ามีประสิทธิภาพก็ควบคุมที่ขั้นตอนแรกเลยแทนที่จะเป็นการเปลืองพลังงานในการสังเคราะห์โปรตีนสังเคราะห์สารอื่นๆมานะคะแล้วก็จะเป็นการควบคุมในขั้นตอนแรกที่มีประสิทธิภาพครูก็จะพูดเฉพาะในขั้นของ transcription นะคะ นี่เขาบอกว่าการ ควบคุมการเกิดกระบวนการ transcription นะคะการเกิด transcription เกิดได้ยังไงนะ อาศัยเอนไซม์อะไรคะ อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะ อาร์ เอ็น เอ polymerase ต้องการโปรโมเตอร์ไหม การเกิด transcription ต้องการโปรโมเตอร์ไหมคะ อยากหน้าด้วยต้องการป่ะ การเกิด transcription ต้องการโปรโมเตอร์แต่ไม่ต้องการ primer นะ นั้นการที่จะบอกว่า transcription เกิดได้ดีมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase จับกับบริเวณโปรโมเตอร์ได้ดีมากน้อยแค่ไหน ในเซลล์โปรแคริโอตมีบริเวณลบสิบกับลบสามสิบห้าจำได้นะคะ นี้ลำดับเบสนะคะ ยิ่งเหมือนกับ consensus sequence คือเหมือนกับบริเวณตรงนี้เลยนะคะลบสิบคือ ที เอ ที เอ เอ ที ลบสามสิบห้าคือ ที ที จี เอ ซี เอ ถ้าเหมือนตรงนี้เป๊ะนะคะ เรียกว่าเป็น strong promoter จำได้ปะเป็น promoter ที่แข็งแรง หมายความว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase จับได้ดี จับได้แน่น ยิ่งจับได้แน่นก็ส่งผลให้ความถี่ในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ นั้นมีความถี่สูง ปริมาณ อาร์ เอ็น เอ ที่ได้ก็เยอะ โอเคไหมคะปริมาณโปรตีนก็เยอะนะคะ แต่ถ้าหากว่าลำดับเบสที่บริเวณโปรโมเตอร์นะคะยิ่งต่างจาก consensus sequence ยิ่งต่างจากตรงนี้มากเท่าไหร่ มันจะเป็น weak promoter นะคะ weak promoter หมายความว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase จับได้ดีไหมคะ จับได้ไม่ดี จับไม่ดีความถี่ในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ก็น้อยนะคะ พอเกิด translation โปรตีนก็ได้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ครูบอกนะคะว่า ในนี้ในนี้อาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะในการการเกิดการแสดงออกที่มีการแสดงออกตลอดเวลานะคะเป็นแบบ constitutive gene expression ถึงแม้ว่าจะมีการแสดงออกตลอดเวลานะคะแต่ปริมาณของโปรตีนหรือเอนไซม์มันไม่ได้มีการสร้างเยอะๆเหมือนกันหมด ทุกตัว ขึ้นอยู่กับลำดับเบสบนโปรโมเตอร์ ทันปะ โปรโมเตอร์ถ้าเป็น strong promoter ก็มีการสร้างเยอะ ถ้าเป็น weak promoter ก็สร้างน้อยนะคะนั้นถึงแม้ว่าการแสดงออกของยีนแบบ constitutive มีการแสดงออกตลอดเวลาก็จริง แต่ว่าปริมาณที่สร้างไม่ได้สร้างเยอะๆเหมือนกันหมดทุกๆตัว นะคะขึ้นอยู่กับลำดับเบสบนโปรโมเตอร์ ตรงนี้ทันไหมคะ ถ้าเป็น strong promoter ก็จะสร้างเยอะ ถ้าเป็น weak promoter ก็สร้างน้อยนะคะคือสร้างตลอดเวลาจริง แต่ปริมาณที่สร้างไม่ได้เยอะๆเหมือนกันหมดทุกตัวนะคะ และนี้ก็บอกว่าการจับกันระหว่างเอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะกับโปรโมเตอร์นั้น ก็เป็นตัวบอกว่าอัตราการเกิด transcription จะเกิดได้ดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าจับได้ดีนะคะเป็น strong promoter อาร์ เอ็น เอ polymerase จับได้ดี rate หรืออัตราการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ก็เกิดดี เกิดเยอะนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าโปรโมเตอร์เป็น weak promoter อาร์ เอ็น เอ polymerase อาจจะจับได้ไม่ค่อยดี จับได้ไม่ดีก็อัตราการเกิด transcription ก็น้อยนะคะ นั้นถึงแม้ว่าไอ้ constitutive gene expression มีการแสดงออกตลอดเวลาแต่ปริมาณมันไม่ได้เยอะๆเท่ากันหมดนะขึ้นอยู่กับลำดับเบสบนโปรโมเตอร์นะคะ อะไรนะคะ ก็มีลำดับเบสเหมือนกับ consensus sequence เหมือนกับแบบนี้เลย T A T A A T ยิ่งเหมือนมากเท่าไหร่ก็เป็น strong promoter หมายความว่าลำดับเบสเป็นแบบนี้เลย ใช่ เหมือนที่ครูเคยให้ดู transcription ตั้งแต่ transcription เปล่าวะ อันนี้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็คือจะให้ดูว่าบริเวณโปรโมเตอร์ของแต่ละยีนนั้นเนี่ยมันมีลำดับเบสที่ต่างไปได้จาก consensus sequence ข้างบนสุดตรงนี้คือ consensus sequence ที่พบทั่วๆไปแต่ว่ามันก็มีต่างไป ยิ่งต่างจากลำดับ base consensus sequence ตรงนี้เนี่ยก็ยิ่งเป็น weak promoter ยิ่งต่างมากก็เป็น weak promoter นะคะอันนี้คือแสดงให้ดูว่าเป็นโปรโมเตอร์ของยีนต่างๆใน E. coli นะคะจะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะต่างนะคะ ปกติมันเป็น T T G A C A อันนี้จะเป็น G T C T C A คือมันต่างไป มีสองเบสต่างนะคะ ตรงนี้อาจจะเหมือนอ่ะตรงนี้ต่างนะคะ มันก็คือขึ้นอยู่กับว่ามันต่างจาก consensus sequence นี้มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันเหมือนลำดับเบสเหมือน consensus sequence เลยคือ strong promoter นะคะ ยิ่งต่างมากเท่าไหร่ก็เป็น weak promoter อาร์ เอ็น เอ polymerase ก็จับได้ไม่ดีนะคะส่วนการแสดงออกอีกแบบหนึ่งนะคะที่เป็นการแสดงออกของยีนที่เป็น regulated คือเป็นแบบที่มีการควบคุมนะคะการแสดงออกของยีนที่มีการควบคุมนั้นมีตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีโปรตีนที่เรียกว่าโปรตีนควบคุมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมี regulatory protein โปรตีนควบคุมตัวนี้จะส่งผลให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase กับ promoter อาจจะจับได้หรือจับไม่ได้นะก็จะมีโปรตีนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะโปรตีนอันนี้เรียกว่าโปรตีนควบคุมนะคะ regulatory protein ซึ่ง regulatory regulatory protein นี้นะคะมันจะมารบกวนนะคะการจับกันระหว่าง อาร์ เอ็น เอ polymerase กับ promoter นะคะชนิดของโปรตีนนะคะ regulatory protein นะครูเอาง่ายๆเอามาสองชนิดนะคะคือโปรตีนแบบที่เรียกว่า repressor คือเป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่ในการกดดันหรือยับยั้งนะกดดันยับยั้งอะไรคือกดดันยับยั้งไม่ให้มีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นะคะนั้นถ้าเกิดว่ามีโปรตีนตัวนี้มี repressor มันจะไปยับยั้งไม่ให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase จับกับ promoter มันก็จะไม่เกิด transcription ก็จะไม่เกิดการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นะคะแล้วก็ไม่เกิดการสร้างโปรตีนนะคะส่วนโปรตีนอีกชนิดหนึ่งนะคะก็เป็น regulatory protein เป็นโปรตีนควบคุมเหมือนกันแต่โปรตีนควบคุมอันนี้เป็นตัวกระตุ้นเป็น activator นะคะก็แปลตรงตัวนะคะตัวกระตุ้นอันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นให้นี้ครูตก polymerase ไปกระตุ้นให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะจับกับ promoter ได้ดีขึ้นนะคะเพื่อให้มีการพอจับกันได้ดีขึ้นก็ให้มีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ ได้ดีขึ้นนะคะก็จะสร้างโปรตีนได้มากขึ้นนะคะอันนี้แบบที่มี regulatory proteins ไม่ว่าจะเป็น repressor หรือ activator เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้เกิดขึ้นกับ non housekeeping genes ทันปะ คือเป็นยีนที่ ไม่ได้ดูแล เซลล์เราไม่ได้ดูแลสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ถ้าจำได้นี้คือเรียกว่า housekeeping gene คือยีนที่มีการแสดงออกตลอดเวลาคือ housekeeping genes นะคะ แต่ยีนที่มีการควบคุมนั้นก็คือเรียกว่าเป็น non housekeeping genes นะคะนั้นการที่มี regulatory protein เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ activator หรือตัวยับยั้ง repressor นั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับ ยีนที่เป็น non housekeeping genes โอเคไหมคะนะคะมีการควบคุมเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็น regulated gene expression เป็นการแสดงออกของยีนที่มีการควบคุมนะมันต้องมีโปรตีนควบคุมเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ พูดพูดไปนี่ก็จำๆไปนะ นี่ตัวอย่างนะคะที่จะพูดถึงนะคะก็เป็นการควบคุมการแสดงออกของยีนในเซลล์โปรแคริโอต ในยกตัวอย่างคุณจะไม่พูดถึงยูแคริโอตเลยนะคะจะยกตัวอย่างของการควบคุมการแสดงออกของยีนในเซลล์โปรแคริโอตนะคะนี่เขาก็บอกว่าการยีนยีนที่มีการควบคุมการเกิดการแสดงออกเนี่ยนะคะจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะเรียกว่าโอเปอรอน นะคะมันจะเป็น gene cluster เป็นกลุ่มของยีนที่เรียกว่าโอเปอรอนนะคะโอเปอรอนก็คือกลุ่มของยีนที่มีการควบคุม เห็นไหมคะเมื่อกี้เราพูดถึงการแสดงออกของยีนไปแล้วเนาะว่ามีการแสดงออกแบบที่มีการแสดงออกตลอดเวลานะคะกับการแสดงออกอีกแบบหนึ่งที่มีการควบคุมนะคะนี่ครูก็ยกตัวอย่างให้ดูว่ามันมีการควบคุมยังไงนะคะ นี่ก็จะบอกว่าในเซลล์โปรคาริโอตนั้นนะคะจะมี ยีนมีกลุ่มของยีนที่เรียกว่าโอเปอรอนนะคะโอเปอรอนก็คือกลุ่มของยีนที่มีการควบคุมแล้วก็มีโปรโมเตอร์ด้วย นะคะก็จะเป็นยีนนะคะมีโปรโมเตอร์แล้วก็มีลำดับเบสอื่นๆเพิ่มเข้ามาที่ทำงานร่วมกันเพื่อควบคุมการแสดงออกของยีน นะคะ อันนี้ก็จะมีบริเวณอีกบริเวณหนึ่งที่เรียกว่าบริเวณโอเปอเรเตอร์พวกนี้เรียนยังคะเคยเรียนยัง นะคะมีบริเวณโอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์นั้นอยู่ติดกับโปรโมเตอร์หรือบางครั้งพบว่ามีบริเวณที่เหลื่อมซ้อนกันนะคะบริเวณโอเปอเรเตอร์บริเวณโอเปอเรเตอร์นั้นเป็นเป็นบริเวณที่โปรตีนกดดันหรือโปรตีนยับยั้งจะมาจับ นะคือ repressor นะคะ repressor ก็คือเป็น regulatory protein ชนิดหนึ่งที่มาจับที่ operator แล้วก็ยับยั้งไม่ให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase จับได้ นั้นถ้าหากว่า มี repressor นะคะมีมี repressor จับที่ operator เนี่ยก็จะเห็นว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase เนี่ย อาจจะมาจับ promoter ได้แต่มันไม่สามารถ transcribe ไม่สามารถที่จะเคลื่อน ตัวผ่านเพื่อเริ่มสังเคราะห์สาย messenger อาร์ เอ็น เอ ได้ นะคะนั้น repressor ก็ทำหน้าที่ในการกดดันยับยั้งไม่ให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase จับไม่ให้เกิดการ transcription ได้ นะคะ ส่วนตัวกระตุ้นนะคะตัวกระตุ้นจะจับอยู่ที่บริเวณเหนือ บริเวณโปรโมเตอร์ไปทาง five prime นะคะตรงด้านนี้คือปลายห้า prime นะคะด้านนี้คือปลายสาม prime บริเวณเขียวๆตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ตัวกระตุ้นจะจับ ตัวกระตุ้นจะจับที่บริเวณเหนือโปรโมเตอร์ไปทางห้า prime ของโปรโมเตอร์ นะคะ จับแล้วจะกระตุ้นให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase จับกับโปรโมเตอร์ได้แน่นขึ้น จับได้ดีขึ้นนะคะยิ่งจับได้ดีก็ส่งผลให้การเกิด transcription เกิดได้ดีขึ้นนะคะ messenger อาร์ เอ็น เอ มากขึ้นนะคะก็จะสร้างโปรตีนได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นก็จะมียีนอื่นๆ อาจจะเป็นยีน A B C ก็จะเกิดการ transcribe นะคะได้เป็น messenger อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ได้เป็นโปรตีน A โปรตีน B แล้วก็โปรตีน C นะคะ นี่จะยกตัวอย่างนะคะ โอเปอรอนหนึ่งนะคะอันนี้เรียกว่า lactose operon หรือ lac operon นะคะ operon ก็เป็นกลุ่มของยีนที่มีการควบคุมนะคะมีโปรโมเตอร์นะคะมีบริเวณโอเปอเรเตอร์นะคะโอเปอเรเตอร์ก็เป็นบริเวณที่ repressor จับนะคะแล้วก็มียีนโครงสร้างนะคะยีนโครงสร้างเมื่อกี้ก็คือมียีน A ยีน B แล้วก็ยีน C เนาะ อันนี้เป็น lac operon หรือ lactose operon ก็คือเป็นกลุ่มของยีนที่มีการควบคุม ในการสร้างเอนไซม์เพื่อใช้ในการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตส เห็นไหมคะ เป็น catabolic operon นะคะคือหมายถึงว่าเป็นกลุ่มของยีนที่มีการควบคุมในการสร้างเอนไซม์ในการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตส ในชีตนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรให้อ่านได้รู้เรื่องนะคะ ฟังทันปะ ไปไปซื้อหนังสือก็ได้นะ ตรงนี้ทันไหมคะนะคะก็เป็นกลุ่มของยีนไอ้ lac operon หรือ lactose operon นั้นเป็นกลุ่มของยีนที่ มีการควบคุมในการสร้างเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสโอเคนะ นี่แล้วเราก็จะมีโปรโมเตอร์แน่นอนต้องมีโปรโมเตอร์มีโอเปอเรเตอร์ที่ให้อะไรจับที่โอเปอเรเตอร์นะ repressor นะคะ repressor จับที่โอเปอเรเตอร์แล้วก็จะมียีนโครงสร้างมี lac Z lac Y แล้วก็ lac A นะคะ lac Z นะคะเมื่อเกิดการแสดงออกแล้วจะสร้างเอนไซม์คือ beta galactosidase